และแล้วเราก็ถึงแล้วค่ะหลีเป๊ะค่ะ หลังจากขับรถขึ้นเครื่องบิน นั่งรถตู้ นั่งเรือต่ออีกชั่วโมงกว่า แล้วเรือพังกลางทะเลด้วยค่ะ <laughs> อุ้ยแต่มันคุ้มค่าเหลือเกินค่ะนะคะ นี่ก็เป็นเรือของโรงแรมนะคะ วันนี้แก๊งเราก็จะไปนอนกันที่ Serendipity นะคะ พิมก็มากับเพื่อนด้วย แล้วก็เอาครอบครัวมาด้วยนะคะ ติดลูกค่ะนะคะ ต้องเอามาด้วยอู้ตายแล้วคุณแม่หินสวยงามท้องทะเล เขียวแบบสวยมากๆนะคะ มองไปเห็นถึงใต้ทะเลเลยนี่คือครั้งแรกของพิมพ์นะคะ ที่มาหลีเป๊ะค่ะ อันนั้นน่าจะเป็นห้องเราแน่เลยตรงนั้นนะคะ เวิร์งข้างบนโอ้หินตรงนี้เดี๋ยวดิฉันต้องมาเลาะเดินมาได้ไหมคะเนี่ยดิฉันจะถ่ายรูปนะคะ เหยียดกายอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ แม่นางเงือกนั่นนะคะนั่นแหละห้องเราแน่นอนนะคะเราบอกขอ top view เลยค่ะ เป็นพูลวิลล่านะคะ วันนี้จัดเต็มค่ะเพื่อนๆมากันรวมตัวแก๊งสาววัย 40 นะคะนานๆทีเจอกันทีค่ะ เราต้องจัดเต็มนิดนึงนะคะหาแน่นอนค่ะนะคะ วันนี้พิมพ์ก็มาวันธรรมดาค่ะ ก็คือดีคือพิมพ์ชอบแบบไม่มีคนนะคะ สบายๆเงียบๆส่วนตัว ถึงแล้วค่ะเราก็ได้เช็คอินแล้วนะคะ เขาก็มีลูกโป่งลูกโป่งมาต้อนรับเรานะคะค่ะ ไม่ได้ต้อนรับเราเขาติดอยู่แล้วนะคะจ้ะอุ้ยคุณแม่ดูสิสวยงามแม่เขียวมรกตเลยนี่คือแบบแดดยังไม่ออกนะ เดี๋ยวแดดลงมานะคะ จะออกแบบคือเหมือนเรืองแสงไปหมดเลยอะค่ะ ตรงเนี้ยสวยมากๆคือโอ้ยไปค่ะ เช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเดินแล้วค่ะคุณแม่ขาของเราห้อง 19 นะคะ แล้วก็ห้อง 10 ค่ะ พิมพ์นอนห้อง 10 นะคะ
จะได้มีแรงเดินนิดนึงนะคะ หยุดหายใจแป๊บนึงค่ะ น้ำลายเหนียวเลยค่ะ คุณแม่ค่ะตอนนี้ค่ะโอ้ตั้งแต่ตี 5คุณแม่ ตอนนี้บ่าย 3นะคะ บ่าย 3ค่ะ โอ้ยดิฉันตึงน่องขาหน่อยค่ะคุณแม่แต่โอเคโหสูงอยู่ถ้าจะสวยนะปีนขึ้นไปต่อเหรอคะคุณพี่คะข้ามเขาไหมคะเนี่ย โอเคนะคะ ค่ะ โอ้ยมีความหอบค่ะ โอ้ยโอ้ยหอบเลยค่ะคุณพี่ค่ะ หอบไปหมดเลยค่ะ หอบเสื้อผ้าและหอบด้วย หายใจรวยริน โอ้ยคุณพี่มีสลิงลงไปเลยไหมคะ สลิงโหนลงไปโอ้ยสดสัดสดเซค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ โอ้ยถึงแล้วค่ะคุณแม่ค่ะดิฉันอยากมีสลิงพุ่งเหลาลงไปค่ะ โอ้ยคุณพี่เขาไม่มีคำว่าหอบเลยสักนิดโอ้ยแต่ละสวยงามค่ะคุณแม่คะ นี่ค่ะคุณแม่